สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองกินอันนี้นะคะ ทุกคนขนมอันนี้นะคะ ขนมซันไบนะคะ นี่นะคะ ซันไบนะคะรสนี่ รสนี้เลยรสไข่เค็มสไปซี่นะคะทุกคนเราก็จะมาลองกินขนมซันไบนะคะรส นี่เลยที่เราบอกไป คือเราเคยเห็นนะคะ ที่เขาเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยกิน เดี๋ยวมันจะมาลองกินกัน มาลองกินกัน โอเคค่ะ หอมมาก นี่คือข้างในนะคะ หอมไข่เค็มมาก มาชิมกัน ก็จะเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นนี้เลย มาชิมกัน อร่อยค่ะ แผ่นนะคะจะเป็นแผ่นอย่างนี้เลย อร่อยค่ะ นี่นะคะ ห่อละ5 บาท บ้านเราไม่ค่อยมีซันไบขายนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อตามได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันที่นั่นนะคะ เจอกันใหม่กับช่อง Frungfring Channel นะคะ บ๊ายบาย